วันนี้แม่บ้านจะพาทำแกงโฮะค่ะ แกงโฮะเป็นอาหารทางภาคเหนือ โฮะแปลว่ารวมค่ะ แกงโฮะเป็นการนำอาหารที่เหลือๆหลายๆอย่างมาปรุงรวมกันค่ะ วัตถุดิบก็มีตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ จะมีวุ้นเส้นและผักต่างๆ แต่ที่สำคัญนี่ค่ะ แกงฮังเลที่เหลือที่แม่บ้านใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นพะโล้ก็ได้ พริกแกงเผ็ดค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรก นำถั่วฝักยาวที่ล้างสะอาดดีแล้วมาหั่นค่ะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบ มะเขือเปราะค่ะ เลือกลูกอ่อนๆค่ะ หั่นตามชอบเลย เสร็จแล้วนำมาแช่ในน้ำเกลือค่ะ ตะไคร้ซอย แม่บ้านใช้ 3 ต้นค่ะ 2-3 ต้นก็ได้ ตั้งกระทะค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองดีค่ะ ใช้กระเทียมสับประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยค่ะ เจียวให้เหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แบ่งครึ่งไว้ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงเผ็ด 1 ช้อนโต๊ะ ผัดให้หอมดีเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่แกงฮังเลค่ะ วันนี้แม่บ้านใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ จะมีฟองขึ้นนิดหน่อย ผัดฮังเลของเราให้เข้ากับพริกแกงนะคะ เนี่ยค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ ใครมีพะโล้เหลือๆก็ใช้ได้เลยนะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ หรือเรียกว่าหน่อไม้ส้มนั่นเอง ใส่ตามชอบค่ะ ดูให้เหมาะสมกับแกงที่เรามีอยู่ เสร็จแล้วเติมน้ำลงไป ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเขาจะเยอะค่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ผักลงไปอีก นี่ค่ะ เราก็จะใส่มะเขือพวง ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดฉีกค่ะ ตามด้วยตะไคร้ซอย ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี บางคนก็จะใส่ผักพื้นบ้าน ใบชะพู ตำลึง ผักต่างๆ ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ แม่บ้านจะลองชิมก่อนปรุงนะคะ เราก็จะปรุงแค่ซอสฝาเขียว หรือว่าซีอิ๊วขาวก็พอค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ มะเขือเปราะเขาจะสุกง่ายเราเลยต้องใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวเขาจะเละ เนี่ยค่ะ คนๆเขาสักนิดนึงเสร็จแล้ว เราจะปิดฝาค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างสุกดีค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ผักของเราก็สุกทุกอย่างแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าสีแดงใบมะกรูดที่เหลือค่ะ คราวก่อนแม่บ้านทำแกงฮังเลค่ะ เหลือทานไม่หมด เพื่อนชาวเหนือบอกว่าให้ทำแกงโฮะเลย อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะปิดฝาค่ะ ให้วุ้นเส้นเขาสุกดีสักหน่อย นี่ค่ะ วุ้นเส้นสุกดีแล้วค่ะ ก็จะมีน้ำคลุกคลิกค่ะ ใครชอบแห้งก็ผัดให้แห้งอีกสักหน่อยได้ค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมตักใส่จาน จะทานเป็นกับข้าว หรือทานเล่นๆก็เพลินเลยนะคะ อร่อยสุดๆ แกงโฮะ เราก็ต้องทานกับแคบหมูค่ะ โรยกระเทียมเจียวหอมๆ เรามาชิมกันค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ แกงโฮะของเรา ลำแต๊ๆเจ้า ลำขนาด ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ